นะครับ <laughs> ช่วงนี้นะครับหน้า น้ำหลากนะครับนี่นะครับ อย่าลุยน้ำลึกจนเกินไปนะครับโอ้มิฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้นะครับนี่โอ้ นะครับน้ำก็เข้ามา เยอะนะครับเครื่องก็ดับเลย <coughs> นี่นะครับ การลุยน้ำเยอะก็มีผลเสียนะครับต่อ เครื่องยนต์นะครับผม อันนี้รู้สึกว่าน้ำจะเข้าไปทางลูกสูบ แหวนด้วยนะครับต้องถอด หัวเทียนแล้วก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็กรองอากาศด้วยนะครับ นี่ครับโอ้เยอะแยะเลย เจ้าของไปจำเป็นต้องลุยนะครับ ก็เลยเป็นเช่นนี้ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกลับ ต่อไปก็ ถอดพวกหัวเทียนถอดชุด ตรงนี้มาแล้วถอดหัวเทียนออกเปลี่ยนแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องกับเฟืองท้ายออกมา แล้วถ้ามันเข้าเรือนไม่ติดเราก็ค่อยล้างเรือนลิ้นเร่งนะครับพรุ่งนี้ อันนี้ก่อนจัดการเป่าปิ๊กหัวเทียนนะครับ อย่างนี้เลย เอาปล่อยสายตามสายมันด้วย โอ้ส่วนหัวเทียนก็น่าจะหมดด้วยแล้วแหละครับเป็นจังหวะพอดีนะครับ ได้เปลี่ยนไปด้วยแหละ น้ำมันเครื่องเหลือเยอะไหม
ได้
โอ้ น้ำมันเครื่องขาดพอดีคันนี้เจ้าของคง ไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเหลือไม่เยอะมากหรอก เอาปิดคืนแล้วไป ถอดนั้นด้วย จุกน้ำมันเครื่องถอดด้วย
แล้ว
อ๋อถอดแล้ว เอาเผาในรูหัวเทียนเลย นะครับต่อไปก็ดูน้ำมันเฟืองท้ายก่อนนะครับ รุ่นนี้ชอบเข้านะครับ เพราะว่าฝาอยู่ข้างบนแบบนี้น้ำเข้าดีนะครับ ก็เข้าบ้างนะครับยังไม่เยอะมาก ก็เข้าเยอะอยู่อ่ะคลายมาจะได้เติมใหม่ ขณะนี้ก็ กี่เท่าไหร่เลย18 นาฬิกากว่าๆนะครับ
2 นาที
แต่ธรรมดาเราก็จะปิดช่วง 5:30 ครับแต่วันนี้ก็ในเมื่อลูกค้าจำเป็นเราก็ต้อง ถอดให้ก่อนครับถ้าเอาไว้พรุ่งนี้ก็จะน็อกได้นะครับ นะครับเฟืองท้ายใช้ยี่ห้อสเตทนะครับครับวันนี้ หัวเทียนก็จังหวะหมดพอดีคือตัวนั้น วันนี้นะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่ โอ้เอานะครับแม้มัน น้ำได้เช็คได้ล้างได้เป่าพอประมาณก่อนนะครับ เป่าปลั๊กเป่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้ที่มันได้ติดก่อนนะเพราะว่าอันนี้ก็จะ1 ทุ่มแล้ว อ่ะพอติดก่อน พรุ่งนี้ว่ากันต่อ อ่ะพรุ่งนี้ ขับแล้วจะวูบหรือไม่นะครับเดี๋ยวลองพรุ่งนี้นะครับ หรืออาจจะต้องล้างเรือนล้าง นะครับเพราะว่ามองไม่เห็นแล้ว บริเวณร้านนะครับมืดหมด <laughs> เขาปิดหมดแล้วนะครับอยู่คนเดียว น่ากลัว นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับ และน้ำก็กำลังจะท่วมด้วยนะครับนี่ โอ้ บรรยากาศยามค่ำคืนยามเย็นๆประมาณ1 ทุ่มนะครับ ช่วงนี้น้ำก็กำลังมาเยอะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะท่วมหรือไม่ ไปปิดประตู เจ้าแมวน้อย